สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วครับกับพุงปุ้ยลุยสวน วันนี้ไม่ได้ลุยสวนเช่นเคยครับ มาลุยท่ามกลางคนสวยๆอ่านะครับเนี่ยคนสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะนะวันนี้คนสวยๆของเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ที่ไหนนะครับคุณแม่
เจ้าที่บ้านพ่อกำนันเจ้า
บ้านป้อกำนัน
เจ้า
บ้านป้อกำนันอ่าของตำบล
เจ้าของแม่ยา
แม่ยานะครับ ที่นี่เป็นที่ไหนก็ครับ
หมู่สิบ
บ้าน
หมู่สิบสี่เจ้า
หมู่สิบสี่ เนาะบ้านหมู่สิบสี่ตำบลไม้ยา นะครับ
พยาเมืองราย
อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายครับเนาะคุณแม่คุณแม่ท่านนี้เนี่ยได้รับประทานยาน้ำสมุนไพรและยาน้ำสตรีวรรณภาของเรา ผ่านไปแล้วกี่วันเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันมาคุยกันนะครับนะมารู้จักท่านเลยครับคุณแม่สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับคุณแม่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับคุณแม่ชื่อ
ชื่อจันดีที่รุนเจ้า
จันดีทิรุณ
ทิรุน
ทิรุณนะครับเนาะแม่เนาะอ่าอยู่ที่ตรงนี้หมู่สิบแม่แม่อยู่หมู่สิบสี่
หมู่สิบสอง
อ๋อแม่อยู่หมู่สิบหมู่สิบสองเดี๋ยวนี้เป็นหมู่สิบสี่เนาะครับอ่าตำบลตำบล
มันไม่ยา
แม่ยานะครับเนาะคุณแม่ก่อนที่คุณแม่จะมารับประทานยาน้ำสมุนไพรของเราทั้งสองชนิดเนี่ยคุณแม่มีอาการเป็นอย่างไรมาก่อน
ก็แรกมือแม่จะมือจะซ้าน่ะอีนี่มาไข่งอก
อ๋อมือจะซา
กำไม่ค่อยได้
จะกำ
กำมือนี่ไม่ค่อยสุด
อืม
นะแต่ก่อนกำได้แค่ไหนที่ประมาณ
เดี๋ยวนี้ ก่อนยังกำงงง
อี้เนาะ
เดี๋ยวนี้
อ๋อแต่จะกำลูกกุยใส่ปลายกลางเปิ้ลนี่กำได้เนาะ
หมดได้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็หมุนซ้านี่กะ
อ๋อ
พอยังแค้น
อ่า
เจ้ามันกินมันเหมือนเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กำกำได้มากคือก็เราขอเหรอโอ้นี่เป็นลูกกุยใส่ปลายกลางได้เลยนะนี่นะ
อืม
เนาะเขาเขาลองใส่ปลายกลางผมเหรอ
บอก เหมือนน่าละ
นะเออดีดี
เออ
กินได้กี่วันแล้วก็
ก็กินเนี่ยปิดแล้วซุกแล้วเนี่ย
อ๋อสุกแล้วนี่นี่วันศุกร์แถมกำ
เจ้า เจ้า
เจ็ดวันเนาะเจ็ดวันนี่เนาะ
เจ้า จากนี่มากัน กินแฮม
กินแฮม
กินแล้วก็มาสุมาลูกต้อง
อ๋อ
ท้องร่วง
อ๋อ
ท้องร่วง
อ่าอ่าอ่า
เรามีอาการจะเป็นอย่างไร ท้องร่วงเลย
มันถ่ายออกครับออก
เจ้า
ครับ อ่า
สบายอันนี้กะ
บอกแกกะต้องเดี๋ยวนี้กะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องนี่ก็ใบใหญ่
หายแวบไปละ
สบายพุงเนาะเอ
ที่ปลูกก็ใบใหญ่ที่ก่อนนี่เป้เลยนะ
<laughs> แต่ก่อนพุงใหญ่
อ เออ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 ครับ พุงพุงก็แฟบลงเนาะ
เจ้า
มันขับถ่ายของเสียที่ตกค้างอยู่ภายในกระเพาะและลำไส้
เออ อืม
นะครับเนาะเอออันนี้อันนี้อันที่สองที่ได้เนาะ
สอง
ได้กี่อย่างแม่ได้กี่อย่าง
เดี๋ยวแต่อย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี่กับเบา
ทำอย่าง อ๋อเนื้อตัวเบาขึ้น
กินมา เบา
อ่ะ
เดี๋ยวจะนวดไว้เนาะกระเบาเลื่อนไปเลย
อ๋อทาบามวันนั่นตัวเนาะทาบามฟาร์มโฮเน็ตนะ
ขา เจ้า
ฟาร์มโฮเน็ตทาแล้วมันจะเบาเนื้อเบาตัว
อาบน้ำอาบอย่างแล้วก็ทาทาแล้วเข้านอน
กานี่ก็ตาหน่องเขาก็นวด
ครับ
สบาย
นี่
เดี๋ยวกินยา
ที่สองตานี่แตะกอนนี่มันจะมัวจะ
หนาวจ้างกูเนี่ย ไม่
พัง
อ๋ออันนี้อันที่สี่แล้วเนาะ
อืมที่สี่
ซื้อยาวันนั้นบางถือปากกา
มือ แล้วอะไรอย่างก็
นี่
ผม
อืมมือผมแล้วก็
อ่ามือผมแล้วก็ อะไรอย่างก็
หัวเข่าแล้วตัว
เออหัวเข่านี่ไปก่อน
ตะกี้ อ่า
อันนี้อันนี้เอาตะกี้นั่นอย่างวะเออเนี่ยตัวนี้มันจะเบาจะเบา
เออเนื้อตัวเบาเบาเนื้อเบาตัวสามอย่างไปละอย่างที่สี่
ซีนี่ตานี่แต่ก่อนนี่มันจะมัวแต่พังแดดฮ้อนมานี่แต่แปดแต่เจ็ดอะมันมัวพังคอคนนี่จะโอ้ก็เว้า
อ่า
มาเดี๋ยวนี้เออพอยังแขนพอกันยังเออ
มองไม่ค่อยชัด หันหันชัดละ
หันชัดละ
แขนของหัน
ชัด
เออชัดเจนขึ้นเนาะ
เออ น้ำตานี่มันจะออกแต่ก่อนนะ
อ่าแตะกอนพอออกไปน้ำน้ำตามันไหลออกมา
เจ้าไหลออกมันจะมัวพอหอยเป็นไผอะไร
เออ
คนมาไก่เขาเนี่ยนี่นะ
เออเออ
มาเดี๋ยวนี้ก็ปล่อยยังแขนจักเป็นหน้าคนพอ
ครับ
นี่พอพอว่าถึงหายแต่ก็หมายเนาะ
อ่า
เออ
อ่ะ
พอพอพอมันไม่อยู่
มันใหม่อยู่นะ
สี่อย่างเนาะกินไปเจ็ดวันอ่ะหันมาสี่อย่างแล้วนะมีแฮมก่อนนี่
เออ มีอย่างเนี้ยยังตัวเนี่ยสบายอยู่
อ่า อ่าฮะ
เบาไป
อ่าอ่าเนื้อตัวเบาละ
เออเบาไปเนี่ย
อันนั้นอันอย่างอย่างที่สามไปแล้วอันนี้สี่สี่สี่นี่สายตา
เออ
เออ กินมาเจ็ดวันได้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 เห็นความเปลี่ยนแปลงสี่อย่าง
กำลังขึ้นเช้าวิสีว่ามเหลงเนี่ย
อ๋อที่ผ่านมากินสิบซีซีโอ้เนาะค่อยๆปรับเนาะแม่เนาะนะครับมันจะค่อยๆทับของเสียจากตัวเฮาตัว
เจ้า เจ้า ครับของเสียม
กิน
ครับ
ได้นี่
ได้สามวันตัวเปียกขึ้นสาม
ทายกะ ง่ายแตะกอนถึงมัดเออทายยาก
นะ ว่าเรายังบ่ยังบ่ไปอยู่นะ
อ๋อท้องผูกตัวแกตะกอน
บอมันทายยากมันจะ
ยังแม่กำลังนี่ก็จะลงมาได้สาม
เป็นต้องแผ่น
อ๋อเป็น
กินเมาได้
เดี๋ยวนี้
เป็นเป็นสมาเตอร์เป็นอย่างขี้กระต่าย
สามวันนี่ว่ะ
มันน่ะ
ล็อกป๊อกแป๊กขี้แปะอย่างพวกนี้นะเป็น
นะเขากินสาวซีซี
เจ้ามาเดี๋ยว
ก้อนเนี่ย
สามวันหลังจากนั้นสาม
นี้เออสบายมาก
เออจะไปตกที่กลางตั้งเขาเรียกว่าก้อนยาสมุนไพรนะนะ
ตั้ง อืม มาเดี๋ยวตั้งแต่ว่า ท้องเสียไปแล้วมันนี่ทายเออแขนก่อน
อ่า เออเดี๋ยวนี้ถ่ายก็ง่ายเนาะถ่ายไปยากแล้วอันนี้ ห้าแล้วนะอย่างที่ห้าแล้วนะคือถ่ายง่ายขึ้นเนาะถ่ายสะดวกขึ้น
กับมีอย่างวันนี้เนาะ
อู้ไปอู้มาเดี๋ยวลำอย่างที่หกออกมาแหมหมอ
มี
เดี๋ยวจะมีหัวเข่าหัวแม่เท้า
เออหัวเข้า
นั่นว่าแล้วเห็นก็เออ
หัวเข้านี่มีอยู่
อย่างที่หกหัวเข่า
มีอยู่มันกะเจ็บนี่เนาะมันกะมาหายเจ้ามันกะพอทุเลานิดหน่อย
ยังบ่หายเตี่ยเนาะ ค่อยๆทุเลา
เบาไปพ่อง
นะ เบา
อืม
เป็นหัวแอวนี่น่ะเบา
ครับ
เอายาเข้า
อ่า
ยาใกล้จะนอนยาเขากั้นเข้าลูกเขาทาน
อ่า ครับ เดี๋ยวพี่เปิ้ลสอนทาบาเพิ่มขึ้นอย่างว่าเฮาทาอย่างใดให้มันให้มันหัวเข่ามันไม้หายปวดไปหันเดี๋ยวเปิ้ลก็จะบอกให้สอนให้นะ ทุกครั้งที่เราไปเนี่ยเขาจะสอนให้คนช่วยเหลือตัวเองได้ทาเลยไม่ใหม่เขาทางก็พอก่อนนะครับเขาทางก็พอว่า ทาอย่างใด อันนี้คนถูกทาก็ต้องจำไว้นะปิ๊กไปบ้านไปทาตัวเก่าแบบเดียวกันเลย
มันหนวด
เนาะ แล้วมันจะได้
หนวดนี่หนอยังตะก้อนนี่ว่ะ
หายเร็วขึ้น นะถ้าทาถูกวิธีทาถูกที่
นี่จ้ะ
กินสามสิบซีซีวันนั้นเขาได้กินยาแก้ปวดมาลง
รับรองว่าหาย นะ
เออ
ที่ผมบอกว่าทาทาถูกวิธี
ลงนี่ลงมานี่ว่ะที่นี่นะ
ทาถูกที่แล้วหายเพราะอะไร ถ้าทาถูกวิธี แต่ทาไม่ถูกที่ เจ็บหัวเข่า เอามาทาหัวไหล่มันหายก่อน เออเจ็บหัวเข่าก็ต้องทาหัวเข่านะครับนะท่านผู้ชมเนาะว่าการันตีครับ บาล์มของเราหรือ body massage ของเราเนี่ย ทาถูกที่รับประกันว่าหายแน่นอนนะครับนะถูกวิธีถูกที่ยังไงก็หายนะหกอย่างแล้วแม่ ถ้าเราอู้กันต่อไปมันจะมีอย่างที่เจ็ดออกมา
มีอย่างละกำนี่
อ๋อบอกมีอย่างแล้วเนาะ
หัวเข่านี่สุดท้ายละ
สุดท้ายแล้วเนาะ
เอาลงมานี่
อ่า เดี๋ยวผมเชื่อมั่นว่าเพิ่งเจ็ดวันผ่านไปครับท่านผู้ชมเมื่อผ่านไปอีกเจ็ดวันเป็นสิบสี่วันนะครับเป็นสิบสี่วันเป็น ยี่สิบเอ็ดวันผ่านไปเรื่อยๆสิ่งที่ตามมาเดี๋ยวจะมีคนทักเอ๊ะทำไมแม่ดูสาวขึ้นแม่ดูสวยขึ้นเออผิวพรรณทำไมดูเปล่งปลั่งขึ้นเหมือนกับคนไม่เจอผมเดือนกว่า เขายังถามผมไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาเปล่งปลั่งสดใสเนาะหน้าแบบมีออร่านะครับไม่ซูบเซียวเนาะสดชื่นตลอดเวลานะ สิ่งที่ได้ตามมาคือท่านจะได้สุขภาพดีย้อนวัยกลับไปอีกหลายปีทีเดียวนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีอย่างที่เจ็ดที่แปดหลุดออกมาอีกเนาะ
บ่มี ว่าได้ละ นี่สุดท้ายละ
นะ สุดท้ายแล้วเนาะโอเคครับงั้นขอบคุณครับคุณแม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาคนที่นอนนั่นอีกยังไม่ออกมา
ครับ เคสนี้ ท่านนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมต่อให้อีกเคสหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออีกทีหนึ่งนะตอนนี้ พักหน้ากล้องก่อนนะครับ เคสนี้สวัสดีเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับเอาแม่แม่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เนาะ